วันนี้ เปลี่ยนโช๊คกันครับของ เอ็น แม็กซ์ ครับตัวเก่า ซึ่งหมดสภาพแล้วเห็นไหมน้ำมันซึมสองฝั่งรั่ว สองข้างเลยพร้อมกัน นี่ครับวันนี้ก็ไปได้โช๊คตัวนี้มาครับ เป็นของ Spn นะครับ แบรนด์นี้นะครับปรับรีบาวได้ครับมีกระปุก แก๊สด้วย นี่เป็นไงอย่างแจม ราคาไม่แพงนะครับ สามพันกว่าบาท สวยไหม นี่ปรับรีบาว preload ปรับแข็งอ่อน ตรงนี้เลยกิ๊ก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  อย่างแจม นี่ก็เลยก่อนบางคนเขาก็ถอดน็อตตรงนี้เลยปึ้งปึ๊บแต่นี้ โชคมันยังใหม่อยู่เสียดายกลัวเป็นรอยก็ยอมรื้อหน่อย เหนื่อยหน่อยครับ เดี๋ยว มาลองใส่ดูใส่เสร็จจะลองรีวิวดูครับว่าเป็นยังไง ขอรับชมครับ โอ้โหรื้อเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเปลี่ยนโชคเนี่ย ต้องถอดท่อกันเลยทีเดียวถอดไม่ได้ไม่งั้น น็อตตัวนี้ถอดไม่ออกแน่เพราะน็อตตัวนี้อยู่ด้านนี้ ถ้าอยู่ด้านนี้ก็ติดจานดิสอยู่แล้วตัวนี้ก็ติดท่อ ก็เลยต้องถอดท่ออยู่ดี เปลี่ยนโชค
พ่อมันขึ้นไม่ได้
ยังไงก็ต้องถอดท่อนะครับ
ปาขึ้นกับแม่แม่อุ้มขึ้นปะ
ประมาณนี้ ไปลุยกันต่อครับออกแล้วตัวหนึ่งเหลือข้างบนสองฝั่งก็สบายแล้ว อืมดูความสวยที่เขาให้มาครับ ถือว่าใช้ได้ครับไม่ขี้เหร่ครับ นี่ มีหมดครับใบรับประกันสินค้า นี่ครับ นี่ครับ <laughs> แตก ดูความหล่ออีกที อืม มาใส่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่แล้วเหลือเยอะเหมือนกัน ต้องปาดตัวนี้ด้วย นี่ ติด ติดตัวปรับรีบเอ้ยปรับ ค่าความแข็งอ่อน ติดตัวนี้ต้องเจียด้วยหรือเยอะเลยทีนี้ หรือจนไฟท้ายเราต้องขันน็อตตัวนี้มันขันยาก เพราะว่า สปริงมัน แกนกระบอกมันใหญ่กว่าของเดิม ของเดิมท้ายมันจะเรียวๆแหลมๆมันจะไขง่ายนี่มันจะไขยากใส่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอประกอบแล้วก็ลองเซตดู โอเคครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ มาลองยมดิ แข็งอันนี้ยังแข็งอยู่ครับ อ่ะโอเคผมชอบประมาณนี้ โอเคครับ ทีนึง ฟึบ แล้วก็จะค่อยๆขึ้นอันนี้ปรับไว้สิบ ห้าแก๊กนะครับ ปรับตัวแดงๆข้างล่างเนี่ยครับ หมุนไปสิบห้าแก๊กมันก็จะเนิร์ดไหนอีกที่นึง ฟึบ โอเคประมาณนี้นะครับ